อันยองสวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาเล่นเกม Minecraft นะคะ ก็ มันน่าอิจฉามากเลยอ่ะ อันนี้เขาทำไงนะ เดี๋ยวทุบตรงนี้แม่งเลยนะ ทุบได้ไหมอ่ะ ขอทุบนะ ทุบได้ทุบได้ ทุบไปเลยนะฉันทำของเขาเสียหาย <laughs> อย่าประจานกันเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงมันยังไงนะ เดี๋ยวไปตีเขาไปเลยนะ <laughs> อย่าไปตีเขานะ เดี๋ยวเขาเล่นน้ำกันอยู่เขาไปตีเขาสักคนหนึ่งได้ไหม น่าจะได้ อ่ะ เอาฉันทุบได้ด้วยเหรอ โอเคนะคะ เราก็ไป <coughs> เข้าที่อื่นละกัน นี่ไง ที่นี่ไงทางเข้าอะแล้วเราไปเข้าทางไหนล่ะฮะ ขอหน่อยค่ะ กระโดดเลยค่ะ เอ้ยคนนี้คนคุ้นตีแม่งเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ตีไปหนึ่งคนแล้วใครไม่รู้มาตีรัวๆเธอ เดี๋ยวขอขึ้นแป๊บนึง เราปรับให้เขาใช่ไหม โอ้ยเจ็บ เขาตีคืนนะคะ คือเราตีเขาคืนไง คือเราตีเขาไง แล้วก็ อ่ะ เริ่มตีกันละ เริ่มละ เริ่มตีกันละ โหดู เริ่มตีกันละ <laughs> ไม่ Oh my goodness ลงไป <laughs> ขอโทษที ขอโทษ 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 อย่า คือเราเล่นน้ำไง แล้วคือ เราอยากตีเขาไง เอานี่หัวหน้าใช่ไหม สวัสดีจ้า คนนี้นะคะที่รู้จักนะคะ คือเราสร้างบ้านให้เขาใช่ปะ เย่เย่ เราขอโทษเขานะคะ ขอโทษ <laughs> ขอของ ขอของไม่นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้ เขายังไม่รู้ว่าเราตีอ่ะ ฝนตกไม่ ฝนตก เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เป็นไรนะคะ เล่นน้ำได้ใช่ไหม แม่ อันนี้คือแบบไมน์คราฟเอาเนื้อใช่ไหม เราตีแม่งเลย เราได้ตีเหรอ <laughs> หลอกเขาแหละ เฟดดี้ แอนด์ไฟไนท์ แอนด์เฟดดี้ ขอของนะ ขอของ ขอร้อง ขอร้อง ขอของนะ จะฟังเรารู้เรื่องไหมเนี่ย ขอของ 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 ไม่ ฉันขอของ ไอ้ยา เราเป็นอมตะอยู่ เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ไม่นะ โหเราไม่ได้คุยกันมาตั้งนานเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ